จ้ะอ๋อเนี่ยดูค่ะเทศบาลนี่หนูมาถ่ายบัตรประชาชนนี่ก็ยังได้เลย
เหรอ เขา อู้มังกรค่ะ
เนี่ยถนนตอนนั้นเมื่อก่อนนะที่เราเดินนะใช่ไหมโทษ
อ๋อเป็นสวนสาธารณะเนี่ยค่ะ
อ๋อน้องเดียมีชื่อ
ใช่ ติดเลยลูกถ่ายทะเลเลย
โอ้ทะเลค่ะ
เดี๋ยวเราก็นั่งริมทะเลอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ The beach La Playa
นะคะเนี่ย
น้ำลง
น้ำลงใช่ไหมคะ
สุดๆ
คนมีฉลามเนี่ย Sharks
อะไรนะ
อีก600 เมตร
โอ้ทำตาสองชั้นก็ได้
ว้าว The Vogue Clinic ตาสองชั้น Botox Aesthetic
นี่ตลาดทุเรียนอยู่นี่ไง
อ๋อ
สักเม็ดได้เนี่ย
โอ
เออได้ได้ได้น้องเดียชอบพอดีแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ตรงนี้เลยเหรอ
้ ใกล้มากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะข้าวกะเพราไข่ดาว
เดี๋ยวเรือก็ตรงนี้เลย
อ้าว
ราชาหมอนทอง
อะไร
มายังนอนที่ไหนก็ไม่รู้ มาทำพิธีให้
เหรอโอ้โหดีจังจริงเหรอ
The Vogue Clinic
แล้วมันหนึ่งจะกินไหวไหม
คุณแม่
ต้องเรียกหนูถ่ายรูปคลินิกได้เลยนะ
เดี๋ยวค่ะ
คลินิกก็เรียกไปเลย
เป็นมีคน
มีทุเรียนด้วย
หนูบอกให้กินเผื่อด้วยค่ะ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เราสัมผัสเหรอคะ ไม่ต้องอะค่ะลูก เราสวมนี่ละ ก็หนึ่งไม่สวมเหรอ
โอเคเรียบร้อย
เออน่ะ
เล่นแค่เล่นกันดูใช่ไหมจำความ
ใช่
เนี่ยลูกบางแสน
ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เล็กตอนนี้ไม่มีใคร
ไม่มี
ไม่มีใคร
สนใจ
ใครเล่นด้วยน่า
เล่น
ไม่มีใครเล่นด้วยสงสารจะตาย
สงสาร
ตอนนั้นพี่ๆเขาเป็นวัยรุ่นกันค่ะ
นี่ติดทะเลบางแสน
ไอ้ยาโอ้โห
นี่แหละนี่แหละ
ดูดู
อู้อากาศดีนะอุ้ยเราวิ่งดี
หาดบางแสน
เรามานอนโรงแรมแถวนี้เหรอ
เลยนะเนี่ย
เออ
ว้าย
ว้าว
เพื่อนหมอของน้องบีมน้องเบนเนี่ยเขาจะมาพักแถวนี้แหละ
เหรอคะ
เหรอ อ๋อ
มันได้บรรยากาศตื่นเช้ามา
แล้วโชคจะออกกำลังกายตรงไหนแถวนี้เหรอ
บาง
เนี่ยเดิน
ชายหาดเนี่ยเหรอ
แสนบีช
La Playa de บางแสน
เขาก็ยังเดินได้เราก็ใส่หมวกวิ่งได้นี่โชค
บางแสนค่ะทะเลบางแสน ว้า
ก็ตอนนี้แหละก่อน5:30นะตอนนี้จะ 4 โมงแล้วอ่ะ
ว เมืองแสนสุข ว้าว beach life
ชื่อโรงแรมอะไรป้าหนึ่ง
ว้าว
ดูน้องเดียตื่นเต้นแล้ว
อยากกินน้ำมะพร้าวมากเลยค่ะ
เลย เดี๋ยวก็ไปกินร้านได้
เออน้ำมะพร้าวอร่อย
อยู่ที่นู่นแพงมากเลยค่ะห้า
ตรงรถติดอะประดาใช่ไหม
โรงแรมไหนวะ
Coco Beach Resort
โอ้โห อ๋อนี่ไงโรงแรมอยู่นี่นะลูก
มีรปภ
ขวามือ
โอ้น่ารักดี
ที่จอดรถก็เยอะอยู่
ได้วิ่งริมทะเล
เร็ว
นี่วางเลยค่ะ
ค่ะวางก่อนลูก
เปิดหน้าต่างเลย
เปิดแล้วไม่เอาลูกลมแมงยุงเข้ามา
ไม่เป็นไรเปิด
เดี๋ยวยุงเข้ามาเดี๋ยวก็เปิดแอร์สิคะเอาการ์ดมาเสียบแอร์สิ
โอเค โอเคเสียบยัง อยู่เมืองชลบุรีนะคะ สวยจังเลยค่ะ ทะเลบางแสน
โอ้ฉี่แล้วเฮ้ย ลืมกระดาษเลย
ค่ะ ทะเลบางแสนค่ะ Running with my mom in Thailand. Coco Beach, Coco Beach,
แม่ด้วยแม่ด้วย
Coco Beach. Yeah.
ก็เดินไปนู่นละ ฟ้าข้ามถนนนะลูก
Running at the beach in Thailand. Yeah, coconut, coconut, coconut trees.
ดูตังไม่ได้เอามาด้วยนะเนี่ยนู่นเดินไปนู่นแล้วน่ะกระโจดอ่ะ
หนูมีตังค์อยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ เดินข้างในค่ะไม่เดินว่ะ ข้างในเรียบกว่า
ว้า ว Beach in Thailand นี่ สวยไหมคะ ว้าว โอเค ว้า
ว้า
ว นี่เดินทะเลค่ะ หมวกนิวยอร์กนะอย่างนิวยอร์กมาเดินไทยแลนด์หมวกนิวยอร์กแม่ลูกคู่กันค่ะ
สิงระวัง อย่าออกไปถนนจ้า
หมวกนิวยอร์ก in Thailand นี่ Walking with my aunt and uncle and my mom and my mom. เดินมาแม่
หาทะเล เดี๋ยวที่ไปกินข้าวพุทธขับมาแจก
นั่นซีฟู้ดขับบางแสนนะลุงจำไว้
ซีฟู้ดขอบบางแสนได้
เดี๋ยวป้าหนึ่งส่งไลน์ไปให้น้อง
นี่เขากำลังทำอะไรอย่างนี้เหรอเขากำลังผัด
ได้ค่ะ
พี่บีมเดี๋ยวนี้พี่บีมเข้ามาเยอะ
นั่น จะถามใครคือ เหรอคนเมื่อกี้เหรอ
With my mom and an uncle
ไม่ขายที่
running,
ถาม
exercising.
อ๋อ เนี่ยลูกเขากำลังเขียนบางแสนเนี่ย
ใช่ค่ะว้าว
โอ
บางแสน
้
beach
ตอนนี้กำลัง
บางแสน beach
กำลังพัฒนา
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเลย
ระวังน้ำ นี่ชนมิลานนี่ไม่ใช่รุ่นนี้นะของป้าเป็นแอทแทก นี่มิลาน
ไหนคะ
นิวยอร์กเนี่ยเดียไปถ่ายพวกนั้นนะที่
เย้
ด้วยนะป้าหนึ่ง
เย้
มีฉลามด้วยนะ
วิ่งวิ่ง ค่ะ
เย้
เย้ แข็งแรงค่ะ แข็งแรง
ไปถ่ายนะโชนดูไป เป็นวันหนึ่งกัน
เย้
อาจารย์ว่าเป็น
เดี๋ยววัยรุ่นค่ะวัยรุ่นสองคน
mini heart mini heart
mini heart จ้า
นึกถึงตอนที่เราไปนั่นกันไหม
ไปทะเล
ลงผา
ขา
ใต้ใช่ไหมคะ ทะเลบางแสนค่ะ ว้าว Nice view for running. วิวดีค่ะวิ่ง Beautiful.
Oh, banana boat. Banana boat. Yeah, that's right. I want to be on there. Oh yeah. Oh yes. Banana boat ค่ะโอ้ย
ก็นั่นน่ะก็จอนี่ใกล้ดีมั้ง
Club.
ว่ายน้ำนะอ๋อ
ไม่น้ำนะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเอากุ้งสองตัวเลยยกให้ นะ
ใหญ่มากค่ะ
โอเค
เบนซินไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ
ผมไม่ได้
บางแสน
ถ่ายปูเป็นก้อนๆ
นี่
เดี๋ยวแม่เอาตักปูขึ้นมาเอาปูก้อนๆนี่ลูกนี่โจดดิ
อ่ะแม่ตักปูนะคะ ยอด สุดยอด
อ่ะสุดยอด อร่อยก็กินไม่ทันอันเดียต้องออก ทำขวัญเทศบาลเมืองชลนะลูก
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
จะถึงแก้วแล้วนะจะถึงแก้ว เวลาเจอเฟซเล่นเฟซ
จ้ะจ้ะ
ใจ นักวิศวะโยธาค่ะ
ดูช่วงประมาณดูฝั่งหน้าสิต่ออีก